สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็ไม่ทราบนะครับว่า เอฟ ซี แล้วก็ผู้รับชมในช่องผมเนี่ยมองเห็นหรือไม่นะครับว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยคือสหรัฐนะสหภาพยุโรปเนโตแล้วก็เหล่าพันธมิตรของเขานะครับ จีน รัสเซีย อิหร่านนะครับและเหล่าพันธมิตรของเขาเนี่ยนะครับ กำลังเตรียมพร้อมสงครามใหญ่ ซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะไม่อยากคาดนะครับไม่อยากคิด เพราะไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่ถ้าเราติดตามอยู่ตลอดนะครับในข่าวสารแบบบูรณาการเชื่อมโยงอย่างครบถ้วน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมและก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมองเห็นนะครับสัญญาณหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังเผยการเข้าสู่ Great War นะครับแล้วก็สงครามโลกครั้งที่สาม ซึ่งต่างฝ่ายเริ่มทิ้งไพ่ออกมาให้เราเห็นกัน ก็ขึ้นกับว่าใครสังเกตหรือไม่นะครับ หนึ่งนะครับสงครามภาษีการค้าของทรัมป์นะครับ สองนะครับกับดักนะหนี้สินนะครับนะที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ สามนะครับ ความสุ่มเสี่ยงนะ ตรงปากเหว ของ Global Great Depression นะครับเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดนะครับทั่วโลก และสี่นะครับการช่วงชิงอำนาจ อิทธิพล และผลประโยชน์ของโลกนะครับโดยแต่ละฝ่าย ที่เกิดความขัดแย้งแบบยอมรับกันไม่ได้แหละครับ และห้านะครับคำกล่าวคำแถลงการของผู้นำโลกนะครับในระดับสูง ของแต่ละฝ่ายนะที่สะท้อน การขัดแย้งทางอำนาจอิทธิพลและผลประโยชน์ของโลกนะครับที่มีเส้นแดงที่ขีดชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ในการเกิดสงครามใหญ่ โดยเฉพาะนะครับสัญญาณที่ สอง สาม และสี่ นะซึ่งเป็นเรื่องนะครับของความอยู่รอดนะที่อาจจะยอมรับกันไม่ได้นั่นเอง เพราะมันหมายถึงนะครับการหมดสภาพ นะของมหาอำนาจโลกการสิ้นสุดอิทธิพลและอำนาจที่เคยมีอยู่นะครับที่เป็นอยู่เนี่ยอย่างสมบูรณ์ให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง หากพ่ายแพ้ในสงครามการค้าการเงินและเทคโนโลยีในครั้งนี้นะครับเพราะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องติดตามดูนะครับว่าเงื่อนไขต่างๆเนี่ยนะถ้ามันไปถึงจุดตีบตันจริงๆนะครับมันก็จะลุกลามนะจากสงครามการค้าสงครามการเงินไปสู่สงครามทางการทหารอย่างแน่นอนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ